มาดูพี่ช้างตัดไม้ไปทำคอกหมูค่ะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
วันหยุดยาวของฉัน หาไม้ไปเสริมคอกให้ลูกๆจ้ะ สภาพ
พ่วงรถเข็นกันจ้า ตอนนี้พ่อกับพี่ช้างกำลังช่วยกันทำคอกอยู่ค่ะทุกคน ส่วนน้องหมูก็หลับสบายเลย ต้องตีไม้ชิดๆหน่อยนะคะ กันน้องหมูออกจากคอกค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าแดดรำไรนะคะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยจ้า ส่วนหมูดำตัวนี้คือดูรอกเลือดร้อยจ้ะทุกคนได้มาจากคมน้อยร้อยเอ็ดจ้า ส่วนสองตัวคอกนี้เก็บไว้ทำพันธุ์จ้า เป็นสองสายแลนลาดค่ะทุกคน และน้องหมูก็ยังนอนหลับปุ๋ยเลย แต่แอบมีสะดุ้งเหมือนกันนะ คอยดูสะดุ้งหรือไม่ แทน ยังนะทุกคน ยังหลับอยู่เลย ตัวใหญ่มากๆ หย่านมวันแรกค่ะ นั่นไงสะดุ้งแล้ว เอาวิ่ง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  นี่คือลูกหมูสองสายค่ะทุกคน เก็บไปทำพันธุ์เหมือนเดิมค่ะ
เฮ้ยมันกำลังตึงอยู่เว้ย พอแล้ว ไม่ต้องมาแหก